มันสายไปแล้วคำล่า ลมหายใจสุดท้ายเธอมีแค่ตอนนี้ อโหสิซึ่งกันและกันนะคำล่า เธอหมดเวลาใช้โครงการคนละครึ่ง
แม่จ๋า แม่มา ลาลับดับสู
ขอบคุณนะครับผม
ญ สิ้นบุญแม่ไป ลูกสุดอาลัยจะเหลือ ลำพัง
อโหสิให้แก่เราด้วยคำล่า
แม่จากไปแล้ว จากไปจนชั่วนิรันดร์
ใครจะใส่ปากผีเชิญเลยครับผม
ขอ ให้ดวงวิญญาณ แม่นั้นสู่ดาวดึงส์
พรุ่งนี้เราจะเก็บค่าฌาปนกิจหลังคาละ20 บาทเตรียมเงินไว้ด้วยนะครับ
แม่เหนื่อยไม่ลา มาทางชีวิต คิดถึงคุณแม่ ลำบากอยากแท้ แม่ไม่ คำนึง สิ้นบุญแม่แล้ว เหมือนดังพ่อแก้วลมตึง ลูกขาดเพียง ที่พึ่ง เสมือนดังเรือขาดทาย หลับเถิดนา แม่จ๋าหลับให้เป็นสุข
เข้มแข็งนะ
ไม่ต้องห่วงลูก แม่จงหลับให้ สบาย ลำบากมาพอแล้วเนาะตั้งแต่ พ่อตาย เลี้ยงลูกทั้งหญิงและชาย เติบโตมาจนบัดนี้ ลูกขอกราบลงที่ตรงเท้าแม่ ผู้มีแต่ให้ พระคุณยิ่งใหญ่ เหนือปัทภี ขอ อธิษฐานหากแม้ ว่า ญลูกมี กี่หมื่นกี่แสนล้านปี เกิดอีกทีขอเป็นลูกแม่
เมื่อคำล่า
ทำไมทุกอย่างต้องเป็นแบบนี้ด้วย
เป็นเพราะตัวเธอนั่นแหละ
ฉันไม่ได้ตั้งใจแม่
วันนี้คำล่าแต่ไงเธอก็ต้องตาย สาธุฉลองพระใหม่มีกิจนิมนต์งานศพคำล่าแน่
ลาขอโทษแม่จ๋า ลาขอโทษไม่ได้ยินไหมแม่
มันสายไปแล้วคำล่าเอ้ย เกิดชาติชั้นใด ขอให้คำล่าเกิดมาเป็นหญิงที่งามและนิสัยดีกว่าชาตินี้ก็แล้วกัน
หลับเถิดนะ แม่จ๋าหลับให้เป็นสุข ไม่ต้องห่วงลูก แม่จงหลับให้สบาย ลำบากมาพอแล้วนะตั้งแต่พ่อตาย เลี้ยงลูกทั้งหญิงและชาย เติบโตมาจนบัดนี้
คำล่า
ลูกขอ กราบลง
ไอ้ซองหลบวิญญาณคำแก้วเขาสิงมึงหรือ
ที่ตรงเท้าแม่ ผู้มีแต่ให้ พระคุณยิ่งใหญ่ เหนือปฐพี ขอ อธิษฐาน หากแม้ ว่าบุญลูกมี กี่หมื่นกี่แสนล้านปี เกิดอีกที ขอเป็นลูกแม่
เอาหัวสีซึ่งกันและกันนะคำล่า ชาตินี้เธอเป็นคนอกตัญญูชาติหน้าเธอจะเกิดมาเป็นสารเคมีที่มีชื่อว่าไซยาไนด์ เชิญคำล่า หมดเวลาของเธอแล้วเชิญ
ท่านผู้ชมที่เคารพรัก